หนึ่ง สอง สาม ผมดูก่อนนะครับ เดินเดินแล้วสวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลวันนี้พาท่านมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านใดสนใจพิธีงานแต่งงานงานมงคลงานสมรสหรืองานโกนจุกไม่ใช่ <laughs> มาครับท่านที่อยู่ทางไปทางพืชสวนโลกจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณติ๊กครับพี่น้องจ๋า ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านอิมคิทเช่นค่ะ
แนะนำเลยครับ
พี่ติ๊กนะคะอยู่ร้านอิมคิทเช่นค่ะรับจัดงานนะคะเป็นงานอีเวนต์แล้วก็ organize ทุกอย่างค่ะสามารถจัดงานวันเกิดงานแต่งงานหรือว่างานเลี้ยงสังสรรค์ได้หมดเลยค่ะเป็นราคาพิเศษราคาแพ็กเกจประหยัดค่ะ
ครับ ครับผม อาหารเครื่องดื่มเอามาเองก็ได้ครับไม่คิดค่าเปิดครับพี่น้องจ๋าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตามนั้นครับขอบคุณมากครับคุณติ๊กครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่โอ้โหบรรยากาศครับพี่น้องจ๋าสวยสดงดงามครับนี่โอ้โห ท่านใดสนใจมาเลยนะครับคุณติ๊กจะให้บริการดูแลครับพี่น้องจ๋านี่ ดูมีสองโซนครับพี่น้องจ๋าเดินเข้ามาโอ้โหดูนี่โอ้โห นี่หลวงพ่อหลวงพ่อสาธุสาธุสาธุโอ้โห อิมคิทเช่นนะ นี่พี่น้องจ๋านี่สาธุสาธุสาธุโอ้โห ดูงามขนาดครับพี่น้องจ๋าบรรยากาศร้านอยู่ด้านซ้ายมือครับก่อนไปทางพืชสวนโลกจังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่น้องจ๋าถ้าเข้ามาพืชสวนโลกก็จะเห็นอยู่ประมาณเนี้ยนี่โอ้ยชิลมากแล้วที่มุมนี้ครับผมชอบครับพี่น้องจ๋าฮาร์เลย์รุ่นแรกครับพี่น้องจ๋านี่โอ้ยเป็นไงเป็นไงนี่เขาจะจัดมุมอ่ะโหยผมมีสตางค์ผมอยากจะทำมากเลยแต่ที่นี่เขาทำเป็นแบบธุรกิจเลยครับพี่น้องจ๋าเห็นมีเปิดนี่นะเห็นอันเปิด search อะไรต้องจัดต้องนั่งอย่างนี้โอ้โหเราไปคงไม่ทันแล้วไม่ได้ทันกินแล้วล่ะเข้าไปกินเถอะ <laughs> พี่น้องจ๋านี่ดู ชอบจัดมุมมาเลิศอ่ะ นี่มีการซ่อนเอาเครื่องเสียงไอ้นี่มิกมึกไว้นี่นะเลิศมี2โซนครับตอนนี้โซนอีก เวลาแขกมาแล้วก็นั่งพักกันตรงนี้หรือว่าจะมานั่งทานอาหารด้านนอกเนี่ยครับพี่น้องจ๋าไม่ไปแล้วออกมาได้ละโหลปิดแล้วตามนั้นแหละ <laughs> นู่นครับพี่น้องจ๋าด้านนอกนะนี่โอ้โห ส่วนด้านนี้ครับเป็นห้องพักของอัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวเวลาจะมีงานพิธีมงคลแล้วก็จะรอแขกอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาแต่งตัวตรงนี้หรือรอแขกมาอย่างนี้นะฮะตรงนี้เลยด้านนี้เลยเนี่ยช่วงเวลารอแขกว้าวสวยเย็นด้วยนะแอร์เปิดเย็นนะครับพี่น้องจ๋าเย็นโล่งๆเลยครับพี่น้องจ๋านี่แล้วส่วนนี้ด้านนอกครับเป็น open ครับพี่น้องจ๋ามีน้ำตกให้นี่โอ้โหชอบบรรยากาศแจ๋วแจ๋วแจ๋วปิดประตูให้เป็นก่อนตึ๊ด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 ว้าวท่านใดสนใจมาจัดงานเลี้ยงก็เชิญนะครับระดับก็แล้วแต่ราคาเลือกเยอะได้ครับมีหลายราคาทุกระดับประทับใจบอกได้เลยคุณติ๊กเขาจัดให้ครับพี่น้องจ๋านี่อีกหนึ่งมุมครับเลิศเมื่อเช้านี้มีคู่แต่งงานไปแล้วหนึ่งคู่นะครับพี่น้องจ๋าเมื่อกี้นี้ บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้อง จากผมวีเจเสือน้อยพาท่าน มาแอวจังหวัดเชียงใหม่ นี่ วันที่20ครับ